ทำไมอ่ะ
ก็เธอน่ารักอ่ะ
บ้า
ระวังตกหลุมนะ
หลุมอะไรอ่ะ
หลุมรัก เฮ้ยเฮ้ยเอ็งดูผู้หญิงกลุ่มนั้นดิโคตรน่ารักอ่ะ
เออคนที่ชื่อมิ้นท์น่ะโอ้โหทั้งขาวทั้งสวยโคตรเซ็กซี่เลยว่ะ
เฮ้ยข้าจองคนที่ชื่อมินไปแล้วนะเว้ย
เฮ้ยข้าขอกัน
ส่วนน้องมุกของข้าคนเดียว
เฮ้ย
ไม่มีแล้ว
โอ้โหโหดนะเนี่ย
อย่าเหมือนกันไงอย่าเหมือนกัน
ข้าขอน้องไม้แล้วกัน
เอาไปเถอะโอ้โหลายนั้นไม่ชอบอ่ะ
เฮ้ยแล้วข้าเอาใครวะ
กูคนเดียวกับเขาก็ได้
แบ่งกันละกัน
อยู่คนเดียวเป็นปะเนี่ย
ไม่ได้อะ
ไม่ใช่เบิร์ดนะอยู่คนเดียวอ่ะ
เอ้ย
น่ารักเกินอ่ะ
เฮ้ยพวกแกข้ามีอะไรจะให้พวกแกช่วยหน่อยล่ะ
มีอะไรอ่ะ
คือพี่เหมียวอ่ะวันเนี้ยเขามาขอข้าเป็นแฟนด้วย
หรอจริงเหรอ
เออ
เฮ้ยแต่ข้าเห็นเขาทำตัวกระล่อนกระล่อนแบบนี้กับทุกคนเลยนะเว้ยโหเผื่อเขาจะไม่จริงจังเองอย่าไปจริงจังกับเขาเลยเองอย่าไปเพิ่งคบกับเขาเลยดูดูกันไปก่อน
หรอแต่ข้าก็คิดว่าข้าก็จะได้ไม่จริงจังกับเขาหรอกก็เฉยๆคุยไปเล่นๆสนุกสนานกับชีวิตของตัวเองอย่างนี้ดีกว่า
แน่ใจเหรอว่าจะจริงไม่จริงจังกับเขาเนี่ย
โอ้แน่ใจเต็มร้อยพวกแกไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
เผื่อเผื่อใจไว้มั่งแล้วกันอย่าไปให้เขาหมดใจ อย่าเพิ่งไปมีอะไรกับเขานะ
เออ
เออเดี๋ยวพลาดขึ้นมามีอะไรขึ้นมาเดี๋ยวมาเสียใจทีหลังนะเว้ย ข้าเป็นห่วงโห
เออรู้แล้วขอบใจมาก
เออเออมีอะไรก็มาปรึกษามีอะไรมาบอกละกัน
เออข้าก็บอกพวกแกเป็นคนแรกนี่แหละ
โอเคเออเออ แหมเขินเขิน
เฮ้ยพรุ่งนี้ข้าจีบมินได้แล้วนะเว้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะพามินไปกินข้าวที่โรงอาหารน่ะ
เฮ้ยจริงเหรอวะหน้าตาเองมีคนเอาด้วยเหรอทำได้เหรอวะเฮ้ย
ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พาไปกินที่โรงอาหารแล้วเนี่ยก็ไปดูด้วยนะ
เออเดี๋ยวเราคอยดู เออถ้าไม่เห็นนะ
ให้กระทืบเลยบีบ
เออ
ขอให้จริงเออ
มิ้นเดี๋ยวน้ำมาให้ ข้าวอร่อยไหม
พวกเราก็ก้าวสู่วัยรุ่นกันทุกคนแล้วนะคะ ผู้หญิงก็เริ่มจะโตเป็นสาว ผู้ชายก็เริ่มจะโตเป็นหนุ่ม ถ้าไม่ได้สอนเรื่องนี้เนี่ย ครูเชื่อว่าผู้ปกครองบางคนเนี่ย บางทีไม่มีเวลาสอนลูก จันนิดาทำอะไรอ่ะ
เปล่าค่ะครู
ทำอะไร ไหนดูซิ
เปล่าค่ะ
หยิบขึ้นมาซิ เอาออกมาเลย เดี๋ยวไปคุยกันที่ห้องฝ่ายปกครอง เดี๋ยวออกไปข้างนอกเลย ที่ครูให้เธอยึดโทรศัพท์ของเธอไป เพราะมันเป็นกฎระเบียบของโรงเรียน ให้เอาโทรศัพท์มาโรงเรียน แล้วเธอเอามาแล้วดูข้อความที่เธอส่ง มันบ่งบอกอะไรบางอย่าง ถ้าเกิดเธอพลาดพลั้งไปเนี่ย ครูกำลังสอนเรื่องการปรับตัวในวัยรุ่น ถ้าเกิดเธอพลาดพลั้งไปเนี่ย เธอก็จะต้องเสียใจ แล้วสักวันหนึ่ง เธอจะคิดถึงคำพูดของครู
เมนนี่แกกลับมาแล้วเหรอเนี่ยเมน ออกมาคุยกับฉันสิเมนแกไปไหนมา
โอ้แม่ เคาะประตูทำไมเสียงดัง
ออกมานี่เลย ทำไมเพิ่งกลับมาป่านนี้นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
อะไร ไปทำรายงานที่โรงเรียนมา
แกก็อ้างอย่างนี้ทุกครั้งแหละไม่เคยมาช่วยฉันทำงานบ้านงานช่องเลยวันหนึ่งเอาแต่เที่ยวเนี่ยฮะ
เที่ยวอะไรไปทำรายงานที่โรงเรียนมาเพิ่งกลับ
อ้างอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะแกแล้วเดี๋ยวนี้เป็นไรเนี่ยฮะ
โอ้แม่จะบ่นอะไรนะหนา
กลับมาบ้านก็เข้าห้องอย่างเดียว
น่ารำคาญอ่ะ
โอ๊ยทำไมแกถึงเป็นเด็กอย่างนี้ฮะจะส่งเสียแกเลี้ยงแทนนี่แกจะพูดกับฉันเพราะฉันเป็นแม่แกนะน้องมิ้น
อะไรของแม่เนี่ย
แกนี่เป็น
พี่เหนียว เนี่ยมิ้นเบื่อแม่มากเลยอ่ะวันๆอ่ะแม่เอาแต่บ่นบ่นบ่นอ่ะมิ้นว่าโคตรเซ็งเลยอ่ะ
แกก็บ่นไปอย่างนั้นแหละ
โหพี่เหนียวแต่มันมากไปนะบ่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้อ่ะน่ารำคาญอ่ะ
โอ้เขาแก่แล้วเขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
โหจริงๆพี่เหนียวมิ้นเซ็งจริงๆมันเยอะไปอ่ะ
ไม่ต้องเครียดเดี๋ยวพาไปขับรถเล่น
จริงเหรอ
ไปปะล่ะ
เออ ก็ได้ มิ้นก็
เฮ้ยข้าพามินไปบ้านมาแล้วนะเว้ย เสร็จข้าแล้วเว้ยโห
จริงเหรอ
จริง
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ดิ
เออ
เฮ้ยข้าเริ่มเบื่อแล้วว่ะ มีใครจะเอาบ้างปะวะ
ไอเอกไงเห็นไอเอกบอกอยู่
เฮ้ย
อยากได้
เออก็ดีว่ะเฮียยัง
แต่ข้าไม่ชอบของเหลือ
เฮ้ย เองก็ไม่ต้องเอาไง ไม่ค่อยไม่ค่อยเหมาะอ่ะ เออ จริงๆอ่ะ
สงสารน้องเขาด้วย
เออว่ะแต่ใจลึกๆก็สงสารกันนะเว้ย
โคตรใจบุญ แล้วเอาวะ
แต่อยากได้มากกว่านะ
ก็นั่นน่ะดิ
เฮ้ยเฮ้ยมิ้นมาเออว่ะ
เฉยๆเว้ยเฉยๆเว้ย
นี่พี่เหนียวคุยอะไรกันหนอ
ไม่ได้คุยอะไรนั่งเล่นกันเฉย
เฮ้ยเฮ้ยเออพวกข้ากลับก่อนเว้ย
เออ
ๆเออ
คืนนี้เจอกัน
เออโชคดีเว้ย
บาย
มีนั่งก่อนดิ
พาหน่อยดิโฟ อุบาท มิ้น เป็นไรวะไม่หาพวกข้าเลย เป็นไร เออเป็นไรบอกพวกข้าดิหรือไอ้พี่เหนียวมันทำอะไรเองวะ
พี่เหนียวทิ้งเหรอ
นี่ทำไมพูดจาแบบนี้วะ ก็เจ็บเหมือนกันนะมิ้นเป็นไร มิ้นเป็นไรบอกพวกข้าดิพี่เหนียวมันทำอะไรเองวะ
เป็นไรวะ ไม่หาเลย
กูหาด้วยก็ไม่หาเฮ้ยเป็นไร
หัวเราะดิ
หัวเราะดิ เป็นไรวะ เฮ้ยเป็นไร เฮ้ยเป็นไร เฮ้ยเป็นไร
ไงจ้าสาว
คืนนี้ไปก็ล่ะ
เก็บเป๋ากินข้าวไปพวกแก
ไปไหนก็ไปเลยไป
คืนนี้เดี๋ยวจัดเต็มเลยนะจ๊ะ
ดูด้วย
เฮ้ยมิ้นเมื่อวานกลับบ้านไง โอ้ข้าจะกลับยังไงก็เรื่องของข้าแหละยังไงก็มีรถกลับอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
เฮ้ยแต่ข้าเห็นเองนั่งรถผู้ชายไม่ซ้ำหน้าเลยนะเว้ยเผื่อเองพลาดเพิดขึ้นมาพ่อแม่จะเป็นเดือดร้อนนะเว้ย
โอ้ใครเขาจะไปฉลาดให้พ่อแม่เขาเห็นให้พ่อแม่เขารู้เลยอีนี่ก็เข้าใจหน่อยดิ
โอ้แม่คนเก่ง
เขาเรียกว่าเนียนระดับขั้นเทพขนาดนี้แล้ว
โอเคโอเค
ทำอะไรระวังระวังด้วยเล่นกับผู้ชายแบบไม่ซ้ำหน้าเลยอ่ะระวังติดเชื้อเอดส์นะเว้ย
โอ้ยอีนี่ก็อีกคนแล้ว การจะมีอะไรกันข้าก็ต้องใส่ถุงยางป้องกันตัวเองอยู่แล้วต้องเข้าใจ
เผื่อบ้งเผื่อพลาดขึ้นมา
โอ้ไม่มีพลาดหรอกโอ้มั่นใจเชื่อใจไหม หยุดบ่นหยุดบ่นมีอะไรมาให้ดู นี่
เอามาจากไหนเนี่ยตั้งหลายพัน
เมื่อวานพี่แบงค์มารับรถเบนซ์เลยนะเว้ย
โอ้
ให้ค่าตอบแทนด้วยเอาเปล่าข้ามาให้พวกแก
แล้วเขาทำไมเขาให้เงินเองอย่างเงี้ยเองไปทำอะไรขายตัวเหมือนขายตัวหรือแบบเขาให้เงิน
ขายตัวบ้าอะไรอีนี่นี่เดี๋ยวก็ตบปากเลย
เอาเขาให้เงินมาเยอะขนาดนี้โอ้โหข้าก็เป็น
ให้ให้มันเป็นการศึกษา
สาบ้าอะไรเนี่ย
อยู่แค่มสามให้อะไรต้องกี่โมงกี่หมื่นเนี่ย
เอ็นดูเข้าใจเปล่า
และคิดดู
ไปเถอะโอ้โหพวกเองอุตส่าห์อยู่กับพวกข้า
มันจะมากเกินไปแล้วเก็บไปใช้เถอะเผื่อเองมีปัญหาเดือดร้อนอะไร ไม่เป็นไรหรอกเก็บไปเถอะเก็บไปโอ้
เข้าใจ
เก็บไปอย่ามาล่อตาล่อใจเก็บไปเก็บไป
เดี๋ยวไม่ได้ใช้หรอก
เฮ้ย พี่น็อตขับ
นางเมนแกเป็นไรฮะทำไมถึงอ้วกแตกอ้วกแตนนางเมน
เปล่าแม่
ไม่ต้องเลยแกแกมีอะไรกบปิดบังฉันอยู่ใช่ไหมออกมา ออกมาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้นางเมน
อะไร
ออกมานี่เลยแกเป็นไรฮะนางเมน
อะไรแม่
แกเป็นไรฮะทำไมถึงอ้วกแตกอ้วกแตกนั่งคุยเลยแกนั่งคุยกับฉันเลยเรามีเรื่องต้องคุยกัน
ไม่ได้เป็นอะไร
มาเนี่ยมาได้ใกล้
อะไร
แกเป็นอะไรแกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ได้เป็นอะไร
แล้วเดี๋ยวนี้แกก็หน้าซีดทุกวันเลยนะน้องเมนแกเป็นอะไร
ไม่สบาย
ไม่สบายอะไรทำไมไม่ไปซื้อยามากินฮะแกท้องใช่ไหม
ไม่ได้ท้องแม่พูดอะไรเลอะเทอะอะ
ไม่ต้องเลยคนชาวบ้านแถวนี้เขาบอกกันหมดแกซ้อนมอเตอร์ไซค์ใครไม่ซ้ำหน้าฮะน้องเมน
เพื่อนทั้งนั้นแหละแม่
เพื่อนอะไรเขาพูดกันแกรู้ไหมฉันอับอายฮะ แกท้องใช่ไหมแกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ได้ท้อง
ไม่ต้องเลยฉันเป็นแม่แกฉันรู้อำหน้าไม่แกทำฉันอับอายนะฮะไปเลยแกไปให้พ้นหน้าฉันเลยไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าจะไปไหนแกไปเลยไป
เออไปแน่แหละไม่อยากอยู่หรอกบ้านหลังเนี้ยน่าเบื่อ
นางโลกไม่รักดี
ก็คุณหมอคะยังเด็กเนี่ยเขาจะเป็นกังวลมาก เพราะว่าเขากำลังตั้งครรภ์ด้วย มันจะส่งผลถึงเด็กตัวเด็กไหมคะ
เอ่อตอนนี้แพทย์ก็จะมียาต้านนะคะ ก็จะช่วย การติด เอ่อผลเลือดเนี่ยนะคะ จากแม่สู่ลูกได้ ถ้ามารับยาต้านเป็น เอ่อเป็นเป็นประจำตามกำหนดของของแพทย์เนี่ยค่ะ
อืมก็สบายใจนะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะคุยกับคุณแม่หนูเองนะ แล้วหนูก็จะอยู่ในสังคมได้ปกตินะ
เมื่อวันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตระเตรียม หัวใจ ความสุขความทุกข์ ไม่มีใครรู้ว่าจะมาเมื่อไร จะยอมรับความจริงที่เจอได้แค่ไหน เพราะชีวิตคือชีวิต เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป มีสุขสมมีผิดหวังหัวเราะหรือหวั่นไหว เกิดขึ้นได้ทุกวัน อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด